สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสู่คนเนาะ กะพบพ่อกับสว่างยามแลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้ไปหาน้องแดงกับ แม่จอนเนาะไปหน้าวานก้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากะ สิมีน้ำแน่เนาะ เพราะว่าเดือน 7ออกมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปีนี้ก็ถือว่าฝนดีอยู่เนาะ มื้อนี้ก็เดือน 7เดือน 7ออกใหม่1ค่ำเนาะเดือน 6ก็ผ่านไปแล้วเนาะ ออกไปให้ไปหน้าก็ไข่แน่มีน้ำมีในแน่เนาะ พูนทางพุ่นกับพี่น้องเอ้ย เนาะบางคนก็หวานกาพอแล้วว่าซั่น ยังรอถ่าแต่ดำเนาะ
มันบ่มุนพอยัง
โอ้ย แม่ค้าขายเฟอเพิ่นก็เสียงได้ยินเสียงปั่นเพิ่นตลอด
จักแล้วกูจักไปกินให้สุกให้ดอก
ไปนอนี่ สบายดีน้องสา มากินเฟอบ่ ฮะ บ่ดอกปะหน้าติ ใส่สาวลายเด้ซะ เพิ่นสิบ่ค่อยเว้าเนาะพี่น้องเพิ่นสิเลียวไปทางเฮือนสาวลาย คือขายดีอยู่บ่มื้อนี้
ขายดีอยู่
แม่ค้า
ลูกค้าหากระห่วย
อ๋อ
คิวมื้อนี้สามมื้อแล้ว
<laughs> สามมื้อรอคิว ลูกค้ารอคิวพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปหน้าบ่น้องสา
วันนี้ขายดีวันนี้ทั้งวัน เยอะอยู่
แม่ทบบ่ได้ขายบ่เนาะ บางคนเพิ่นก็ไปให้ไปหน้าบางคนก็
ไปถุงเนาะ
ไปกินฟื้อเนาะ ใส่ถุงเพิ่นว่าเพิ่นงักหัว แม่บ่มานำเนาะมื้อนี้เนาะ บ่เห็นแต่หึง แต่งตัวงามแท้มื้อนี้
ต้องใส่ถามเพิ่นดู
เอาน้ำตกบ่คือเอาน้ำใส เอาน้ำใส เพิ่นบ่มักน้ำตก คือบ่ลองชิมเบิ่งในน้ำตกแต่ว่าติดใจบ่จ๊ะ <laughs> บ่เคยกินบ่น้ำตก เพิ่นบ่เคยกินน้ำตกเพิ่นก็เลยบ่คิดอยากเนาะ ใส่ถุงเมื่อกินอยู่เฮือนติ โอ้สุเพิ่นว่าขายดีนี่พี่น้องพริกขั่วเพิ่นยังเหลือเท่านี้ <laughs> นี่หัวยุ่มๆเลยได้ยินเสียงเพลงนี่คืออยากไปห้องบ่ ไปห้องเพลงบ่ เออ เพิ่นก็ยังบ่ลืมอาชีพเก่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ปลูกเป็นอยู่บ่ เดี๋ยวว่ามือเพิ่นสั่น ปลูกเองบ่คือให้แม่ค้าปลูกให้ หือ อ่ะลองปลูกมึงดูจ้ะ ปลูกให้ เออ นี่ก็เครื่องปรุง น้องสาเฮียนปรุงก่อนพี่น้องว่าให้มือเพิ่นสิได้เห็นผ่อนคลายมือเพิ่นเนาะเอาใส่หน่อยแท้สิแซ่บบ่ ใส่อีก เออ แล้วสิว่า ปือร้านนี้บ่แซ่บบ่ได้ฮะ มันสิเบิดเด้อติ อันนี้ใส่จักหน่อยเด้อมันเพราะว่า น้ำซุปเพิ่นใกล้สิเบิดแล้วมัน ยังหน่อยหนึ่งเพิ่นจะมันเค็ม มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดมักกินเผ็ดอยู่บ่ได้ เออเพิ่นว่าเพิ่นมักกินเผ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย อืม โอ้ย <laughs> หยดเดียวใส่อีก เออพอพอ เออนั่นใส่จังหน่อยเด้ออย่ามันเค็มเด้อ หรือว่าจะมักเค็มบ่ อีกอ้าวหน่อยก็หน่อยโพดเออพอพอพอ แต่พ่อจันว่าเข้ม บ่เข้มดอกเนาะว่าบ่เข้มก็เข้มอยู่ได้นี่ คนให้มันทั่วทั้งก้นเพิ่นเออ เบิ่งนางสิคนให้ยันว่ามันบ่ทั่ว สิว่าย่างมาแล้วหาแม่เจ้า มาชิมเบิ่งนี่ คือน้ำขาวใส่อีกบ่พริกนี่ อ่ะชิมเบิ่งบัดนี้ ชิมเบิ่งบ่พอยังเพิ่ม <coughs> พอบ่ แซ่บแล้วติ บ่เพิ่มหยังเนาะ มัดเลยซะ ใช้ได้ยางเพิ่น นี่เนาะ มัดให้น้องสาก่อน มัดเป็นบ่จะได้มัดบ่เป็นห่วยเมื่อนี้น้องสา ได้กินเพื่อจะได้กินเพิ่มเติมได้นี่ข่อยมัดบ่เป็น ใส่ถุงให้ก่อนเด้อ เรียบร้อยเนาะน้องสา เมียงอัศวินบ่
ยังไงยังไงยังไงลูกนี่อันนี้มาลูกเอานี่บ่
อ่า เอาเลย
ขอบใจขอทำมาเออ
น้องสาสิย่างเมื่อบัดนี้ติเอ อย่างเมื่อต่างออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายเนาะพอดีแล้ว ไปซะเออ ก็เมื่อแล้วเพื่อนพี่น้องเอ้ย บ่เห็นเพิ่นแต่หึงเนาะ เพิ่นก็ย่างเริ่มหันกะ เนาะเพิ่นก็สิบ่ได้ย่างมางงมาเงง สงสัยนี่เพิ่นไปนาทุกวันเด้นี่ เมื่อก่อนเพิ่นสิย่างช้ากว่านี้ ถ้าเพิ่นย่างทุกมื้อทุกมื้อนี่คือสีเศร้าเนาะ
เอ็มว่านี่
เราเอาให้เนาะ
สวิน
ให้มาเอาเสียน้ำใจได้หรอวะ
เวลาก็ใกล้สิค่ำแล้วเนาะ บางคนก็มาแต่ไร่แต่นา เริ่มมาแต่ไร่แต่นาแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างไผไวไผไวมาเนาะ บางคนก็นาไกลก็บ่ได้ขี่รถ เพราะว่าทางยากจังซี่นะ ทางแบบลงห้วยลงฮูเนาะ ก็มีตมก็เลยย่างเอา เพิ่นมาแวะฮ้านเลยเนาะ สงสัยอันหลานสาวเพิ่นอยากกินเฝอเด้นี่
อ๋อ
น้ำปั่น <laughs> ย่างมาเมื่อยกินน้ำปั่นคือสิมีแฮงเนาะ
วันนี้อาซียังไง โก้เบิดบ่ ขายเฮ็ดออกเลยกัน ไปเฮ็ดมาแล้ว โอ้ย ติดเปิด ติดเปิด เฮ็ดออกเลย หาเฮ็ด หาเฮ็ด ไม่ดีนะคะ ไปปลูกมัน
โอเคเนาะ เพื่อนพี่น้อง สว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่าง และก็บ่ข้ามโฆษณานำ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี